แนวหน้าออนไลน์พามาดูการจัดอันดับ หนึ่งถึงสิบ เศรษฐีในประเทศไทยโดยนิตยสาร ฟอร์บส์ กันค่ะ อันดับหนึ่งค่ะ เจ้าสัวธนินนะคะ นายธนินท์เจียรวนนท์ ประธานอาวุโสบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือว่า ซี พี นะคะ เป็นผู้ที่มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ ตีเป็นเงินไทยอยู่ที่ สี่แสนห้าหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะ ส่วนอันดับที่สองค่ะ นายเจริญสิริวัฒนภักดี มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทำธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่มค่ะ อันดับสามนะคะ เป็นประเภทธุรกิจพลังงานค่ะ ได้แก่นายสารัตน์รัตนาวดีนะคะ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ อันดับที่สี่ค่ะ นายสุเมธเจียรวนนท์ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ห้าพันห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นธุรกิจประเภทหลากหลายนะคะ อันดับที่ห้าค่ะ นายจรัญเจียรวนนท์ค่ะ มูลค่าทรัพย์สินสุทธิ ห้าพันสี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ เป็นประเภทธุรกิจหลากหลายเช่นเดียวกันนะคะ มาดูอันดับที่หกกันนะคะ นายวานิชชัยวันค่ะ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันแปดร้อย ล้านดอลลาร์ ทำธุรกิจประเภทกิจการการเงินและการลงทุนค่ะ ส่วนอันดับที่เจ็ดนะคะ นายแพทย์ประเสริฐปราสาททองโอสถ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ทำธุรกิจประเภท Healthcare ค่ะ ส่วนอันดับที่แปดนะคะ นางสมอุไรจารุพนิชค่ะ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สามพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ เป็นประเภทธุรกิจหลากหลายนะคะ ส่วนอันดับที่เก้าค่ะ นายประยุทธ์มหากิจสิรินะคะ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ ทำธุรกิจประเภทอาหารและเครื่องดื่ม ส่วนอันดับที่สิบค่ะ สูสีกันแยกจากกันไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามีมูลค่าทรัพย์สินเท่ากันค่ะ ได้แก่นายฮาราลิงนะคะ มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ท่านนี้ทำประเภทธุรกิจหลากหลาย ส่วนอันดับสิบอีกท่านหนึ่ง คนนี้คุ้นเคยกันดีค่ะ นายทักษิณชินวัตรนะคะ ก็มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ทำธุรกิจประเภทการเงินและการลงทุนค่ะ และนี่ก็คือ สิบ อันดับเศรษฐีในประเทศไทยที่นิตยสาร ฟอร์บส์ ได้มีการจัดอันดับเอาไว้ค่ะ